วันนี้คุณยายพาทำกะลอจี๊ใครเคยกินบ้างคะ กรอบนอกหนึบใน กินคู่กับถั่วคั่วงาคั่วหอมๆ เข้ากันมาก พร้อมแล้วมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใช้แป้งข้าวเหนียว สามร้อย กรัม น้ำใบเตย สองร้อยห้าสิบ กรัม จากนั้นนวดให้เข้ากันเลยค่ะ นอกจากน้ำใบเตยแล้วจะใช้เป็นน้ำอัญชัน หรือว่าน้ำเปล่าแทนก็ได้เช่นกันนะคะ ปุ้ยชอบทานรสใบเตย ปุ้ยก็จะใส่น้ำใบเตยค่ะ นวดแป้งได้ที่แล้วนำมาปั้นให้กลมๆ แล้วก็แผ่ให้เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ มาทำในส่วนของน้ำตาลโรยหน้าขนมค่ะ ใช้น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม ถั่วลิสงคั่วป่น ห้าสิบ กรัม งาขาวงาดำงาขี้ม่อน อย่างละหนึ่งช้อนค่ะ เกลือป่นปลายช้อน จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะพักไว้ก่อน ตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็เอาแป้งที่เราปั้นไว้ลงไปต้มให้สุกเลยค่ะ พอแป้งสุก แป้งก็จะลอยขึ้นมาเหนือน้ำแบบนี้เลยนะคะ เราก็ตักพักให้สะเด็ดน้ำเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำแป้งที่เหลือมาต้มจนหมดค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วก็นำแป้งที่เราต้มไว้ลงไปทอดให้กรอบเลยค่ะ แป้งของเราก็จะกรอบนอกหนึบในหอมกลิ่นใบเตยมากๆเลยค่ะ ทอดจนกรอบดีแล้วเดี๋ยวเราจะตักไปพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ตัดขนมให้เป็นชิ้นพอคำค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบได้เลยนะคะ เป็นการกินกะลอจี๊ครั้งแรกของปุ้ยเลยนะคะ จะบอกว่าแป้งมันกรอบมากๆเลยค่ะ กินคู่กับน้ำตาลทราย ถั่วคั่ว งาคั่วหอมๆ เข้ากันมาก ถ้าใคร